สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะในรายการ The Study Time Stories เวลาดีๆ ที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะ ปริมกุญชนิตากุญชร ณ อยุธยานะคะ Head of Content Editor ของสำนักข่าวการศึกษาออนไลน์สำหรับทุกคน The Study Time ค่ะ The Study Time Story นะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกับหนุ่มนะคะ นักเรียนนอกนะคะที่โปแลนด์แล้วเขาก็ไปเรียนแพทย์ด้วย The Study Time Story เราเจอกันทุกวันเลยนะจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงค่ะ ที่เพจ The Study Time The State Time แล้วก็ที่ YouTube The Study Time The State Time นะคะ วันนี้เราอย่างที่บอกไปนะคะ เราจะไปพูดคุยกับนักศึกษาแพทย์นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยไปเรียนแพทย์อยู่ที่โปแลนด์ด้วย วันนี้เราอยู่กับคุณนูบนะคะ คุณอัครพัฒน์ ภัทรศิริภาณิน สวัสดีค่ะคุณนูบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ คุณนูบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะ ที่ให้เกียรติ The Study Time Story ของเรานะคะ
ครับ
คือตอนนี้อยู่ที่โปแลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่โปแลนด์น่าจะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ 11 โมงครับ
11 โมง จริง ๆ วันนี้ก็วันธรรมดาเนาะ 11 โมง คือตอนนี้ไม่มีคลาสเรี่ยนหรือว่าเป็นช่วงปิดเทอมยังไงคะ
ใช วันนี้ไม่มีคลาสครับ
โชคดีมาก ๆ เลยที่เราได้พูดคุยกันเนาะ เราไปเรียนที่เป็นเรียนแพทย์ด้วยนะ ไปเรียนคุณหมอ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะคุณนู
ต เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแพทย์ลูบลินประเทศโปแลนด์ครับอยู่เมืองลูบลินห่างจาก
อืม
วอร์ซอประมาณ2 ชั่วโมง
อืมมันอยู่ตรงส่วนไหนของโปแลนด์อันนี้เราพยายามแบบว่ามองภาพว่าโปแลนด์อยู่ส่วนไหนของโลก
อ่า ตะวันออกโปแลนด์อยู่ทางตะวันออกของเยอรมันแล้วก็อยู่ตะวันตกของยูเครน
ค่ะ อ่าแล้วเมืองลูปินนี่อยู่ตรงฝั่งไหนของโปแลนด์คะ
อยู่ตะวันออกเฉียงใต้ครับจะใกล้ๆกับยูเครน
อืมค่ะคุณนูปคะสิ่งที่เราอยากจะถามมากๆเลยเพราะว่าจากประวัติของคุณนูปเนี่ยมีความน่าสนใจนอกจากว่ากำลังเรียนคุณหมอแล้วแล้วก็ยังเป็นนักเขียนด้วยนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยถึงตรงนั้นจุดเริ่มต้นเลยเอ๊ะทำไมถึงไปเรียนแพทย์ไปเรียนหมอที่ Medical University of Lublin คะ ทำไมถึงไม่แบบเรียนหมอที่ไทยทำไมถึงเลือกไปเรียนที่โปแลนด์
คือจริงๆอยากจะเป็นหมออยู่แล้วด้วยความที่ เคยมีความฝันว่าอยากจะไปเป็นหมอในค่ายผู้อพยพ
ค่ะอ๋อ
แล้ว ก็ช่วงนั้นก็คือจะตัดสินใจที่จะสอบที่ไทยด้วยเหมือนกันแต่ว่ามีเอเจนซี่ ที่ส่งนักเรียนมาเรียนที่โปแลนด์นะครับเขาเข้าไป้เปิดที่ไทยพอดี
โอ อืม
เราก็เลยเข้าไปคุยเราพอคิดว่ามันโอเคก็เลยตัดสินใจที่จะมาที่นี่ด้วย ค่าเทอมที่ก็ไม่ได้แพงแล้วค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงด้วยครับ
อ๋อเหรอคะเฮ้ยนี่เราเข้าใจว่าแบบไปเรียนหมอต่างประเทศเนี่ยค่าเทอมกับค่าครองชีพเนี่ย สูงมากๆแต่เราเหมือนได้ข้อมูลมาอย่างหนึ่งว่า กับที่ไทยเนี่ยบางทีสูงกว่าด้วยซ้ำถ้าหากว่าเป็นเอกชนอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ก็ช่วยพอจะแบบว่าเปรียบเทียบสักนิดนึงได้ไหมคะว่ามันแบบประมาณยังไงบ้าง
อ่า ของผมเนี่ย6 ปีประมาณ2 ล้าน 4
ค่ะ
บวกลบ2 ล้าน 4แล้วแต่ค่าเรทเงินตอนนั้น
อืมอืมอืมแต่ว่าที่ไทยเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่ไม่มีความรู้เหมือนกัน
ก็ ถ้าไทยเอกชนก็ประมาณ3 ล้านครับ
โอ้นี่ต่อปีใช่ไหม
อันนี้เออใช่เออต่อ6 ปีครับแต่ว่านี่เป็นราคาที่ประมาณ6-7 ปีที่แล้วที่เคยเห็นมา
อืมอืมอืมแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าค่าคือถ้าค่าเงินมันแบบ ตามกันไปอ่ะคือยังไงไทยวันเนี้ยมันก็ต้องสูงสูงกว่าอยู่แล้วเหมือนกันถ้าหากว่าเป็นเอกชนใช่ไหมคะไปเรียนหมอ
ใช่ครับ
นี่เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไปเรียนหมอที่โปแลนด์เนี่ยค่าเทอมค่าครองชีพไม่ได้แพงขนาดนั้นทีนี้ถามนิดนึงค่ะว่า
ใช่
ไปเรียนได้ยังไงที่โปแลนด์คือจะต้องแบบเตรียมตัวยังไงอะคะ ภาษาเรื่องภาษาสอบยังไงบ้าง
อ่าคือ เรียนเป็นภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษล้วนเลย แล้วก็พอเข้ามหาลัยเนี่ย2
อืม
ปีแรกสี่เทอมจะมีเรียนภาษาโปลิชด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ ซึ่งจริงๆทุกวันนี้ก็ยังพูดไม่ได้แต่ว่าพอรู้ว่าถ้าคำอย่างเงี้ยมาจะ คือแปลว่าอะไร แต่ว่าได้พูดเป็นประโยคเนี่ยก็ยังพูดไม่ได้ครับ
อ๋อ แล้วอย่างในคลาสเรียนเนี่ยคือเราเรียนเป็นแบบ international ไหมคะ
เป็นภาษาอังกฤษล้วนใช่ครับก็จะมีทั้ง นักเรียนไต้หวันอเมริกันแล้วก็ทางตะวันออกกลางก็มีเยอะเหมือนกันครับหรือบางทีก็มาจากทางสแกนดิเนเวีย
อ๋อ อืมแปลว่ามหาวิทยาลัยลูปินเนี่ยที่สอนแพทย์เนี่ยก็คือเป็น international ใช่ไหมคะก็คือว่า
เขาจะแยกเป็นสำหรับนักศึกษาโปแลนด์
ค่ะ
ที่เรียนเป็นภาษาโปลิชกับนักศึกษาต่างชาติที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษคือจะแยกกันเลยครับ
อืมแยกกันเรียนเลยทีนี้ถามคุณนูนนิดหนึ่งว่าการที่จะไปเรียนที่โปแลนด์ที่ลูปินได้เนี่ยสมมุติว่าคนที่ฟังอยู่เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาอยากจะไปเรียนบ้างเขาต้องเตรียมตัวสอบภาษาหรือว่าต้องเตรียมการสอบเข้าอะไรยังไงบ้างคะ
จะมีสอบเข้าก็เป็นพวก ทางวิทยาศาสตร์วิชาทางวิทยาศาสตร์นะครับ
อือหือ
แล้วก็จะต้องสอบIELTS ผมจำไม่ได้ว่าต้องได้เท่าไหร่น่าจะ6ขึ้นไป
อืมก็คือว่าสามารถแบบว่าค้นหาแล้วก็อาจจะมีเอเจนซี่ที่เขาคอยดูแลอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ในถ้าส่งมาเรียนแพทย์ที่โปแลนด์น่าจะมีคนเดียวน่าจะมีที่เดียวครับ
อืมก็ไม่ยากเนาะ
แต่ว่าประเทศอื่นทางแถบนี้ก็จะไม่ได้แพงเหมือนกัน
อืม อืมค่ะมีคนไทยอยู่เยอะไหมคะที่ไปเรียนแพทย์ที่ลูปิน
อ่าประมาณณตอนนี้ประมาณ100กว่าคนครับ
100 กว่าคนโอ้ยจริงๆก็เยอะมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เขาไปเรียนสาขาวิชาอะไรกันคะ
ใช่
ที่โด่งดัง
ส่วนใหญ่ที่ถ้ามาเรียนที่โปแลนด์ส่วนใหญ่จะเรียนแพทย์ครับแล้วก็จะมีไปเรียนบริหารบ้างเรียน รัฐศาสตร์บ้าง
อืมเขาโดดเด่นตรงไหนคะจุดเด่นของแพทย์ที่โปแลนด์
อืมเอาจริงๆส่วนใหญ่ที่ทุกคนเลือกมาคือค่าเทอมมันถูก แล้วค่าครองชีพมันไม่ได้แพงแต่ว่าพอมาเรียนจริงๆอ่ะ คือที่เนี่ยณตอนเนี้ยมหาลัยผมจะเด่นในเรื่องของ Simulation Center ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แล้วก็จะมี ก็เหมือนเป็นศูนย์ Simulation Center ที่ คิดว่าจะดีที่สุดในณปัจจุบันในโปแลนด์แล้ว
อืมก็ถือว่าเขาเรียกว่าคุ้มค่าเนาะคือไปเรียนก็คือว่าได้
ใช่ครับ
ไปอยู่ต่างประเทศเรียนต่างประเทศด้วยนะคะค่าครองชีพก็ไม่แพงค่าครองชีพไม่แพงที่ว่านี่หมายความว่ายังไงคะคือต่อเดือนเนี่ยเราใช้เงินประมาณเท่าไหร่
ใช่ อ่า รวมค่าอพาร์ตเมนต์ด้วยต่อเดือนผมใช้ประมาณ30,000 บาท
เอ้ยก็ไม่แพง
คือค่าอพาร์ตเมนต์ประมาณ18,000 บาท
โอ้ ไม่แพงเหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะ เมืองไทยบางที่ยังแพงกว่าอีก
อยู่ไทยบางทีผมใช้เยอะกว่าด้วย
ใช่ไหมคะเออไม่แพงเลยนะอ่ะอย่างนี้ถามนิดนึงว่าเห็นว่าคุณนุกก็เคยเรียนแพทย์ที่ไทยอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ตัดสิน
ไม่ใช่ครับเรียนตอนนั้นเรียนไบโอเทคครับ
อ๋อไบโอเทคแล้วก็ตัดสินใจมาเรียนแพทย์ที่นี่นะคะ
ใช่
ระหว่างที่โปแลนด์กับที่ไทย ไม่พูดถึงเรื่องวิชาเรียนแล้วกันแต่พูดถึงวิธีการเรียนการสอนวิธีการเรียนการสอนเขาแตกต่างกับที่เราเคยเรียนในระบบไทยๆไหม
ต่างเยอะมากครับเพราะว่า
ยังไงบ้าง
ที่โปแลนด์คือจะมีสอบทุก week
อืม
อย่างanatomy เรียนอาทิตย์ละสองครั้งก็จะมีสอบสองครั้ง
ค่ะ
แล้วต้องเก็บคะแนน quiz ให้ได้มากกว่า50%ขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์ไปสอบ final
โหโหดมาก
ก็คือเหมือนต้องอ่านหนังสือเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
เอออย่างนี้เรียนหนักปรับตัวยากไหมคะ
ยากไหม ปีแรกที่มายากมากเพราะว่าปีแรกที่มาคือคนที่เนี่ยก็ยังแบบไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเยอะ
อืม
เหมือนว่าไปตามร้านอาหารอย่างเงี้ยบางทีคนพนักงานเสิร์ฟก็ยังพูดไม่ได้
อืม อืมอืม
ก็เลยจะยากหน่อยแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ย นักศึกษาต่างชาติเริ่มเยอะ เขาก็เลย
ค่ะ
พูดอังกฤษได้เยอะขึ้นแล้ว
อืมปรับตัวยากนี่คือยังไงบ้างอะคะมีแบบ culture shock หรือว่ามีเหตุการณ์ที่แบบสามารถแชร์ให้ฟังได้ไหมแล้วผ่านมันมาได้ยังไง
คือ ทั้ง ทั้งเรื่องอากาศทั้งเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่อง ภาษาของภาษาอังกฤษของคนที่เนี่ยครับ
ค่ะ
คือเขาก็จะไม่ได้ดีด้วยความที่เขาไม่ได้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักกันเนาะ
อืม อืม
แล้ว สำเนียงเขาอะแรกๆจะฟังยากมาก
อืม อืมอืมอืม
อ่าบางแล้วก็บางที ปีแรกๆเลยคือเหมือนเขาเพิ่งเปิดมา แล้วอาจารย์บางคนก็เหมือนแค่อ่านได้แต่ว่าผู้สื่อสารไม่ได้เวลาเราไม่เข้าใจแล้วเราไปถามเขาอะเขาก็จะตอบเราไม่ได้
อืมค่ะเรามี suffer ไหมอะคือเราก็อยากไปเรียนใช่ไหมเออเรามีบ้างไหมความรู้สึก
อ่า มี มีเหมือนกัน
เออ
มีเหมือนกันครับ
แล้วเราแบบปรับตัวยังไง
แต่ส่วนใหญ่จะเป็น อ่า ก็บางทีก็ออกไปเที่ยวบ้างหรือว่าบางทีก็ออกไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็หลายๆคนรวมถึงตัวผมก็จะใช้บริการของมหาลัยคือไปหานักจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยครับ
อ
ก็คือจะมีแบบให้บริการได้เลย
ืม อืมเวลารู้สึกแบบเฮ้ย suffer มากๆรู้สึกแบบเครียดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยดูแล
ใช่
mental health ของตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ ค่ะทีนี้เห็นบอกว่าเห็นภาพกิจกรรมอะกิจกรรมเยอะมากกิจกรรมที่ทำอะ ชีวิตของนักเรียนไทยในโปแลนด์สังคมเป็นยังไงบ้างคะเหนียวแน่นไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่รวมเป็นกลุ่มคือสมมติว่าอยู่คลาสเดียวกันก็จะอยู่ stick อยู่กัน อยู่ด้วยกันมากกว่าที่จะไปอยู่กับคนละคลาสอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มีบ้างที่มีกิจกรรมร่วมกันอย่างบางทีผมก็ไปเตะบอลกับรุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่อะไรอย่างนี้
อืม
หรือบางทีก็ไปทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 แต่ว่าส่วนใหญ่ต่างคนก็ต่างเรียน
ใช่ครับด้วยความที่มันสอบเยอะมาก
มันสอบเยอะมากเราเครียดไหมอ่ะเครียดไหม
ก็เครียดเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็ต้องทำให้ได้แหละครับ
เออเรามีวิธีคิดยังไงในการที่จะผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้ เรามีวิธีคิดยังไงมีอะไรที่ทำให้เราแบบ โอเค เฮ้ยเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ให้สำเร็จทางการศึกษาหรืออะไรกี่ปีประมาณ2 ปีใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ก็จะจดเป็นไดอารี่อะครับส่วนใหญ่จะเขียนเขียนเป็นไดอารี่ไว้แล้วก็ หรือบางทีก็จะไปคอนเสิร์ตแต่พอมีโควิดมามันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยต้องแบบจดเป็นไดอารี่หรือไม่ก็แบบหาอะไรอื่นทำ
เห็นบอกว่ามีกิจกรรมอย่างอื่นเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นดนตรีแล้วก็ปีนผาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าชีวิตที่โปแลนด์ที่เป็นแบบที่ไม่ใช่เรื่องเรียนอะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแบบรีวิวให้ฟังนิดนึงว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้าง
จริงๆ ถ้าชอบ museum หรือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือดนตรีคลาสสิกแล้วก็ธรรมชาติอ่ะ โปแลนด์เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่ามาเที่ยวมาก
อืม
ด้วยความที่เป็นพื้นที่ของสงครามโลกครั้งที่สองมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ธรรมชาติที่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณร้อยร้อยกว่า National Park
โอ้โหเยอะมากนะ
น่าจะมีประมาณ100กว่าที่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมี
อืม
concentration camp ให้แบบไปดูได้ทุกเมือง
อืมอืมเก็บหมดหรือยังคะ
อย่างครับ
มีแบบที่ไหนที่แบบประทับใจมากๆไหม
ในโปแลนด์ใช่ไหมครับ
เออ
อ่าประทับใจมากๆ เป็นซาโคปาเน่ครับเป็นเมืองทางใต้เป็นเมืองท่องเที่ยวเลยจะเป็นภูเขา ก็คือส่วนใหญ่คนที่ไปที่นั่นถ้าไม่ไปเล่นสกีหรือเล่นสโนว์บอร์ดช่วง
อืม
หน้าหนาวก็จะไป trekking กัน
อืม แล้วอย่างกิจกรรมที่ว่าแบบชอบทำอย่างเช่นปีนผาอะไรอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรอะ
จริงๆปีนผาเนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เริ่มที่ไทยครับพอดีปีที่แล้วช่วงซัมเมอร์กลับไทยเพราะว่า
เพื่อนๆชวนกันหรือว่า ค่ะ
ตอนนั้นโควิดที่เนี่ยมันเคสมันเยอะมากแล้วก็เยอะกว่าไทยเยอะมากเลยตัดสินใจกลับไทยกัน
อืม อืม
แล้วเจ้าของสำนักพิมพ์ที่ผมเป็นนักเขียนเนี่ย เขาชวนว่าไปปีนผาไหมซึ่งจริงๆก็เคยคิดที่อยากจะลองอยู่แล้วแต่มันไม่มีคนไปด้วยแล้วพอ
ค่ะ
พี่เขาชวนมาก็เลยตัดสินใจไป หลังจากนั้นก็เลยติดมาเลยพอกลับมานี่ก็มาปีนต่อ
ค่ะเออก็เลยกลายเป็นว่าแบบชอบปีนผาไปเลยชวนเพื่อนๆไปอะไรอย่างเงี้ยหลายคนแต่ว่าช่วงเนี้ยถามนิดนึงสถานการณ์โควิดที่โปแลนด์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างผู้คน
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังล็อก
มาตรการ
ตอนนี้ล็อกดาวน์อยู่ครับกำลังจะปลดล็อกดาวน์น่าจะวันที่4ที่จะถึงนี้เพราะว่าคือก่อนหน้านี้มีสายพันธุ์อังกฤษเข้ามาเคสมันก็ขึ้นไป30,000กว่าๆแต่ว่าตอนนี้ก็ลงมาต่อวันครับ
ค่ะ อืม โอ้ ต่อคนต่ อวัน
ตอนนี้ก็ลงมาเหลือประมาณ5,000
อืม
ถึง 8,000นะครับ
ก็คือเยอะกว่าไทยมากนะตอนนี้ไทยแบบพันสองพันนะ
ใช่ครับ
เออ
ใช่
เออสถานการณ์บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะปัจจุบันบรรยากาศผู้คนใส่แมสอะไรอย่างนี้
ก็ ใส่ครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเริ่มต้นที่50,000ค่าปรับถึง240,000 บาทครับ
โหไทยก็เริ่มมีแล้วนะคุณหนู6,000
อ๋อครับ
เนี่ยถ้าไม่ใส่แมสเนี่ยเวลาอยู่ข้างนอกอ่ะโดน6,000
เห็นข่าวแล้ว
บาทนะคะ
เพราะอันนี้เขาก็บังคับว่าต้องใส่เป็นแมสเลยจะเป็นคือเมื่อก่อนจะเป็นแบบผ้าปิดปากอย่างอื่นก็ได้เหมือนเอาผ้าพันคอมาปิดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
เออ ไม่ได้ต้องเป็นแมสอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วในฐานะที่คุณนูเรียนหมอเรียนแพทย์อยู่เนี่ยคุณนูมองว่าเรื่องของสถานการณ์โควิด
ใช่ครับ
-19 การป้องกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือ เรื่องควรแนะนำยังไงแบบว่าหรือว่าแบบเหมือนที่เขาแนะนำกันก็ดีอยู่แล้ว
จริงๆตามที่เขาแนะนำมันก็ดีอยู่แล้วแต่จริงๆควรเรื่องของวัคซีนอ่ะควรฉีดให้แบบเร็วกว่านี้
อืมอืม
เพราะว่ามันจะคุมง่ายกว่าเพราะอย่างยกตัวอย่างอย่างในอิสราเอลอย่างเงี้ยที่เขาแบบไม่ต้องใส่มาสออกนอกบ้านแล้ว
คุณนูได้ฉีดยังคะ ค่ะ อืม เพราะว่าเขาฉีดแล้วแล้วที่โปแลนด์ฉีดหรือยังคะคุณนูฉีดหรือยัง
อ่าฉีดแล้วครับผมได้โดสแรกไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ
ค่ะแล้วอีกโดสหนึ่งอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอาทิตย์หน้าครับ
โชคดีจังเลยอะพวกเราน่าจะอีกนานค่ะ <laughs> พวกเราน่าจะเป็นคิวท้ายๆเนาะอาจจะปลายปีหวังมากเลยทุกวันนี้ใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงนะคะไม่รู้จะติดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะค่าของชีพค่ากินค่าอยู่อะไรมันก็มีอย่างนี้คุณนุ๊กขาคุณนุ๊กพูดตั้งแต่ต้นบอกว่าคุณนุ๊กเนี่ยอยากจะเป็นหมอที่เกี่ยวกับ อะไรนะผู้อพยพผู้ลี้ภัยนะวันนี้ไปเรียนที่โปแลนด์ก็ไปเรียนแพทย์แล้วก็ได้อยู่ในพื้นที่ ที่แบบมีวัฒนธรรมมีประวัติศาสตร์ณวันนี้แบบอุดมการณ์ดั้งเดิมของเราในการเป็นหมอเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคาดหวังไหมคะ
ยังเป็นเหมือนเดิมครับไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม อืมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงอยากเป็นคุณหมอที่เกี่ยวกับดูแลผู้อพยพผู้ลี้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเคย เห็นอาจารย์คนหนึ่งที่เขาเป็นเภสัชเราที่เขาไป ดูแลคนที่ทางแอฟริกาครับแล้ว
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าเออมันเท่ดีแค่นั้นเลย
อืม
แล้วพอได้ย้ายมาอยู่ที่โปแลนด์คือมันก็มีช่วงที่มันเขวไปบ้างแต่ว่า
อ่า
มีโอกาสได้ทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารกลางวันให้กับเด็กในเคนยา
อืม
มันก็เลยดึงตัวเองกลับมาได้อะครับว่าแบบ
อืม
ความฝันที่เคยตั้งไว้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิม
อืม อืมแล้วเราจะเข้าไปอยู่ไปเป็นคุณหมอที่เกี่ยวกับแบบ อาสาสมัครแบบนี้ได้ยังไงอะคะมีแผนในอนาคตไหมว่ามันจะต้องแบบเป็นยังไง
อืมจริงๆก็มีไว้แล้วครับก็คือเคยติดต่อไว้บ้าง
อืม
ตามพวกองค์กร ต่างๆอะครับ
อืมคือถ้าหากเราฝันอะไรเราก็ต้องเข้าถึงมันให้ได้อะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะพูดถึงบทบาทความเป็นนักเขียนของคุณนูปสักนิดนึงค่ะนักเขียนแล้วก็แบบเขียนหนังสือออกมาแล้วสองเล่มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในงานเขียนคืออะไรคะ
จริงๆเล่มแรกเลยคือตอนนั้นคือผมเป็น แฟนของสำนักพิมพ์หนึ่งแต่ชื่อบอกชื่อได้ใช่ไหม
ค่ะ ได้บอกได้
คือสำนักพิมพ์ชี้ดาบ
ค่ะ
แล้วก็เลยก็เคยคุยกับเจ้าพี่เจ้าของสำนักพิมพ์เนี่ยที่เขาเป็นนักเขียนเหมือนกันก็คือคุยกันแล้วช่วง ปีที่แล้วที่โควิดมันมาหนักๆเลยอ่ะ คือโปแลนด์ตอนนั้นหนักมากเคสวันละหมื่นกว่า20,000แล้ว
อืม
คือตอนนั้นมหาลัยก็ยังไม่ได้วางระบบออนไลน์ก็คือไม่ได้ ไปเรียนไม่ได้ทำอะไรเลยออกนอกบ้านก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นคือถ้าออกนอกบ้านโดยที่ไม่มีเหตุผลนะ ก็ตำรวจสามารถเรียกได้แล้วก็ปรับได้
อืม
คือเขาใช้คำว่าออกได้แต่ถ้าตำรวจเรียกก็มีสิทธิ์โดนปรับ
ค่ะ ก็คือไม่ออกแล้วแหละ
ก็เลย ใช่ครับก็เลยตัดสินใจทักไปคุย แล้วพี่เขาเลยบอกว่าเนี่ยกำลังรวบรวม สนใจเขียนเรื่องเกี่ยวกับโควิดไหมกำลังรวบรวมประสบการณ์ของคนไทยจากทั่วโลก ที่เจอโควิดอยู่อะมาทำเป็นหนังสือ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเขียน เล่มนั้นชื่อพังเรนเจอร์ Age of Corona ออกเมื่อ งานสัปดาห์หนังสือปีที่แล้วช่วงกันยาตุลาครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่รวบรวมเกี่ยวกับ ประสบการณ์ของที่เจอโควิด มา
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นในโปแลนด์มันก็มีเรื่องของ racist ที่เกี่ยวกับโควิดด้วยที่ มีคนเอเชียโดน บูลลี่โดนทำร้ายร่างกายอย่างนี้ก็มี
อืม ค่ะ
แล้วก็ประสบการณ์ในการที่แบบ เจอล็อกดาวน์ครั้งแรกแล้วต้องไปซื้อของวันนั้นเลยเพราะจริงๆวันที่เขาประกาศหยุดทุกอย่าง คือผมนั่งเรียนอยู่ แล้วเขาประกาศตอน10 โมงแล้วคลาสผมมาเลิก10 โมงครึ่ง
ค่ะ
พอ10 โมงอ่ะ ทางรัฐบาลประกาศออกมามหาลัยประกาศต่ออาจารย์ก็เลยตัดสินอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้กลับบ้านไป แล้ววันนั้นก็คือเหมือนทุกสำนักงานพวก แบงก์หรือนู่นนี่นั่นก็คือปิดหมดเลย
อืม
แล้วคนก็แห่กันไปซื้อของพร้อมกัน
อืม
จากที่ปกติรอคิวแบบไม่ถึง10 นาทีเพื่อจ่ายเงินอย่างเงี้ยครับวันนั้นรอคิวประมาณ2
ค่ะ
ชั่วโมง
โอ้โห 2 ชั่วโมงกว่าจะได้ซื้อของ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเออก็สะท้อนประสบการณ์มาแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรคะ
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเพิ่งวางขายเมื่อประมาณ2-3อาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
ชื่อพังเรนเจอร์จูเนียอายุติธรรมเจเนเรชั่นก็เป็นเรื่องรวบรวมเกี่ยวกับ ที่แบบ ประสบการณ์ที่เราคิดว่าเราเจอมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ ทำไมถึงชอบเขียนนะทำไมจุดแรงบันดาลใจในการเขียนมันมาจากอะไรคะ
จริงจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นการปลดปล่อยอย่างหนึ่ง ด้วยความที่
อืม
กิจกรรมบางอย่างที่เราเคยทำมาเพื่อจะปลดปล่อยความเครียดอ่ะบางอย่างมันจะทำไม่ได้อย่างเช่นไปคอนเสิร์ต หรือไปเล่นดนตรีไปออกกำลังกายข้างนอกอย่างเงี้ยพอมีโควิดเข้ามา
อืม
มันทำไม่ได้
ค่ะ
ก็เลย หาวิธีอื่นออกมา
อืม ค่ะคุณนุ๊กค่ะนักศึกษาแพทย์กับความเป็นนักเขียนเนี่ยความท้าทายเนี่ยมันต่างหรือเหมือนกันยังไงคะหรือว่ามันแบบมันคนละแบบเลย
คิดว่าคน มันก็มีส่วนที่เหมือนกันเหมือนกันนะครับ
ยังไง
เพราะอย่างที่อย่างเรื่องเรียนอะคือผมก็ต้องอ่านหนังสือทุกวันอ่านทุกวันอ่านทุกวัน แล้วอย่างเรื่องเขียนอะคือมันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบเราเจอมาทุกวันอยู่แล้วมันเหมือนแบบสะสมไปเรื่อยๆทั้งคู่
ค่ะ อืม
แต่มันก็จะมีจุดต่างตรงที่เรื่องเขียนอะ คือมันออกมาจากสิ่งที่เราเจอจริงๆแต่ว่าเรื่องที่เราเรียนอะคือมันไม่ใช่เรื่องที่เราเจอมาด้วยตัวเองมันเป็นเรื่องที่เราไปอ่าน ความรู้ที่คนอื่นเขาเตรียมไว้แล้ว
อืม อืมเพราะฉะนั้นมันก็มีความท้าทายอะไรบางอย่างถามนิดนึงว่าหลังจากที่จบมาแล้ว
ใช่ครับ
จบมาแล้วจากที่โปแลนด์เนี่ย ก็คือจะต้องกลับมาที่เมืองไทยคิดว่าจะกลับมาเป็นคุณหมอที่เมืองไทยไหมคะหรือว่าก็จะไปตามความฝันว่าโอเคจะไปตามค่ายผู้ลี้ภัยทำงานอยู่ต่างประเทศ
ใช่ครับ ก็คงกลับไปสอบใบประกอบเก็บไปก่อนแล้วก็คงออกไปตามค่ายผู้ลี้ภัยแล้วค่อยกลับมาที่ไทยนะครับ
อืม อืมค่ะสุดท้ายนะคะอยากให้คุณนูบนะคะทิ้งท้ายนิดนึงเนาะสำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะไปเรียนหมอที่ลูปินนะที่โปแลนด์เนี่ยให้คำแนะนำสักนิดนึงค่ะว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะ
ได้ยินมาว่าหลังๆข้อสอบยากขึ้นเยอะมาก <laughs> ข้อสอบเข้ายากขึ้นเยอะมาก ก็น่าสนใจมาก็อ่านหนังสือไปเยอะๆครับแล้วก็ทำภาษาอังกฤษไว้ให้ดี
ค่ะ อืมค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณคุณนุ๊กมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ข้อมูลเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ
ๆครับ
บรรยากาศนะคะที่โปแลนด์ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างการเรียนหนังสือที่นั่นเป็นยังไงการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็สังคมของคนไทยที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นยังไงมีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะที่โปแลนด์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นประเทศที่สวยงามด้วยสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณนุ๊กมากๆเลยนะคะขอบพระคุณนะค
ใช่ครับ ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ คุณนูบนี่ก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ มาจากที่ประเทศโปแลนด์เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่นู่นก็อยู่เวลาประมาณ 11 โมงนะคะ วันนี้คุณนูบไม่มีเรียนก็สละเวลานะ คุณหมอว่าที่คุณหมอมาให้เราได้สัมภาษณ์ค่ะ ก็เชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้ความรู้เนาะเกี่ยวกับการฉายภาพว่าประเทศโปแลนด์แล้วก็การเรียนหมอที่นั่นเนี่ยน่าสนใจมากขนาดไหน วันนี้ยังไง The Study Time Story นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณนุ๊กจริงๆ แล้วก็เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 2 ทุ่มตรงที่เพจ The Study Time นะ The State Time แล้วก็ที่ YouTube The Study Time The State Time ด้วย วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ